พี่หรือเปล่า ไม่ใช่ พี่ชื่อพี่เจนไหม
พี่ชื่อแอปเปิล
พี่อยากโกหก
พี่ชื่อแอปเปิล
พี่คนนี้ชื่ออะไร
ชื่อ
พี่ถ้าพี่โกหกหนูหนูงอนพี่หนึ่งร้อยละ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเต้นเดี๋ยวเต้น
ไม่เอา เอาถูกใช่ไหม
กวางขาวอยู่กลางเขาว่าไปกลางเขากวางขาวเดินมา
เดี๋ยวแกล้งหนู
พี่เลีย
เป็นพี่ของทุกคนเลยค่ะ
ผมเชื่อใจพี่
เลย
ใช่ไหมใช่ไหม เอาความจริงปะอ่ะไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่
ใครอะใครอะ
รถหน่อยกุญแจรถหน่อย
เฮ้ยตอนนี้ให้ได้จริงๆเหรอตอนนี้เปิดให้ได้จริงเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่าให้ได้จริงเหรอ
น้องที่หาไม่เจอรบกวนนะลูก มารวมตรงกลางให้พี่หน่อย น้องที่หาพี่ไม่เจอนะ
เฮ้ยเฮ้ย ยังไง
มารวมตรงกลางหน่อยนะครับ
ยังไง ยังไง
อันนี้กุญแจรถเหรอ
พี่
พี่จะใส่เสื้อของอะไรอ่ะเสื้อ
ก็มารวมตรงกลางเหมือนกัน นะครับ
ข้างนอกเหรอ
หรือเปล่าคนนี้ไม่มีน้องรหัสคนนี้หรือเปล่าไม่มีพี่รหัสไม่มีน้องรหัสเนี่ย พี่คำใบพี่อะไร
ไมโครโฟน
ไม่
อ้าเหี้ยเจอน้องแล้ว
น้องเจอมึงแล้วหนูนึกว่าพี่คืออยู่ตรงนู้น
เฮ้ย ใช่หรือเปล่า ใช่พี่หรือเปล่า
วัยรุ่นปัดแดง
ไม่มี
จริงจังปัดแดงคืออะไร
นี่มีเปล่า ได้ยังปีหนึ่งได้ยัง โอ้งั้นพี่เข้าโรงพยาบาลได้แล้วนะ
ใช่
หนูไม่อยากเข้า
ตอนนี้
คนไหนล่ะ
พี่เจอแล้วนะครับนั่งลงได้เลยครับ
หนูเชื่อใจตัวเอง
เออ
พี่เบียร์อย่าหรอก
เฮ้ยเฮ้ยใช่หรือเปล่า
น้องไม่เจอ
ใช่เปล่า
และน้องหาพี่ไม่เจอพี่หาไม่เจอ
พี่ชื่ออะไร พี่ชื่ออะไร
ครับเราจะมีการให้ใหม่ตอนนี้
พี่พี่พี่ชื่อใหม่
ไม่เป็นไรกูอยู่
เรา
พี่ชื่อใหม่
เราต้องนั่งไหม
อาจจะโกหกวันนี้ก็ได้นะ อาจจะยังไม่เฉลย
ต้องนั่งไหม
แกยังไม่เฉลย
นี่ไงครับ
พี่ก็แม่เลยพี่ให้หมด
คนที่คุยกับคนในแชทอะหลอกคนทุกคนน่ะคำใบ้อะ
ไม่ได้
บอกกูคาถากรบ้างละอะไรบ้างแหละ
ถูกต้องนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดเพลง
TikTok ใครชื่อว่า อะไร
ให้ตรงกลางแล้วใครที่อยากจะถ่าย
ลายสักอย่างอะ TikTok ใคร
ชื่อว่าอะไรนะ
เพื่อ ใครอยาก
สักลายหนึ่งอะ
ไม่มี
ลาย
เอาจริงๆว่าไม่มี
นะครับ
มันมีคนหนึ่งในกลุ่มเนี่ยมาส่ง TikTok กู
โอ้แม่งส่งที่อะไรก็ไม่รู้
ส่งลิงก์มา แล้วมันเชื่อมกันกับแอคเขา
โอ้โป๊ะแตกเลยทีนี้ โอ้
เฉลยเลย ตอนนี้แหละ
พี่เปอร์ยังว่างหรือเปล่าพี่เปอร์ยังว่างปะคิว เต็มแล้ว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  รหัสยังว่างอีก อีกที่หนึ่งไหมเต็มแล้วเต็มแล้ว
ให้น้องสลับตา เอ้ยให้น้องสลับตาแล้วเราเดินสลับกัน ให้น้องสลับตาแล้วเราเรา
ครับพี่เตรียมตัวเลยนะ
อันนี้สลับน้องจริงเหรอ
มีความเป็นมิตรไหมหรือว่าหรือเปล่า
เฮ้ยหลับตาดิหลับตา อยู่นี่ไง
หลับตา
ทำไมเสียงผู้หญิงอยู่นี่อ่ะ
หลับตา
ทำไมเสียงผู้หญิงอยู่นี่อ่ะ
พี่พี่แล้วยังครับพี่พี่
ก่อนใครเล็ก
ทำไมเสียงผู้หญิงอยู่นี่
พี่พี่ถ้าถ้าเออโอเคแล้วทุกอย่างพร้อมแล้วนะลูก
ตรงนี้เหรอ
พูดคุยกันได้เลยนะครับ แล้วก็
จริงเหรอ
เดี๋ยวหนึ่งทุ่มนะครับ
เริ่มเลย
ทยอยออกจากสตูได้เลยนะครับหรือว่าใครจะออกไปดูด้านนอกตอนนี้ก็ได้นะครับ
ถ่ายรูปก่อน
เพราะว่าเสียงค่อนข้างดังครับสำหรับวันนี้ในวันนี้ครับ ขอบคุณมากๆครับ
ถ่ายรูปก่อนมึงกับกูสลับกันไอ้
อย่าลืมนะครับรักษาความสะอาดด้วยนะครับสตูใหม่นะครับเรา
มึงสลับ